สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ชาวช่องที่น่ารักเหมือนเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะเราจะมา pick a deck นะคะ เลือกไพ่กองไหนกันอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าแฟนๆให้หัวข้อ มาว่าอยากได้หัวข้อแบบนี้แบบนี้ ซึ่งโบเองก็ไม่ถนัดก็เลยจะมาฝึก <laughs> ก็เลยจะมาลองดูเพราะว่าเห็นการตอบรับดีมากซะเหลือเกินนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาอยู่ในเทอมของเวลาแห่งความรัก การลุ้น การรอคอย การติดตาม การส่องกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อยากจะบอกว่า Pick a card บางคนบางท่าน ถ้าคุณเข้ามาเลือกแล้วทีนี้เนื่องจากจิตคุณไม่ได้ concentrate อยู่ในการเลือกไพ่หรืออะไร หรือบางครั้งอ่ะมันไม่ตรงกับคุณหรือได้คำตอบหรือได้ไพ่ที่เปิดออกมาแล้วมันไม่โดนใจคุณกรุณาแบบว่าคิดแบบ flexible นะคะ เป็นการเล่นแบบ entertainment มันการบันเทิงอะไรอย่างนี้นะคะ เราจัดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าโบก็อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีนะคะ ไม่มีเจตนาใดๆทำให้คุณรู้สึกแบบว่า จิตตกหรือว่าใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเคไหม มาเริ่มกันที่หัวข้ออะไรดีเอ่ย เมื่อวานเราทำหัวข้อที่ว่าเขาจะกลับมาไหมแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยแล้วก็เนื้อคู่ของคุณจะเป็นยังไง วันนี้เรามาทำหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแฟน หรือเป็นคนที่คุณแอบชอบแอบคุย หรือว่า อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ จะเป็นสถานะรักแบบไหนก็ช่างก็ตามนะคะ คือ เอาแค่ว่าโมเมนต์ที่ว่าคนที่คุณคิดถึงนะตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหมอย่างนี้นะคะ เน้นคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ ตอนที่อธิษฐานไพ่ คุณนึกถึงเขาปุ๊บ คุณเห็นคอนเทนต์ เห็นหัวข้อ แล้วก็ คุณนึกถึงเขาอธิษฐานว่าคุณจะเอา ไพ่กองไหน กองเทียนสีม่วง สีเงิน หรือว่าสีส้มนะคะ ให้เทียนนำพานะคะ ว่า <laughs> จะส่องความรู้สึกเขา เขาคิดถึงคุณไหม อะไรอย่างนี้ ให้นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ นึกถึงใบหน้าของเขานะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ ซึ่งเดี๋ยว แม่หมอจะเริ่มที่ กองสีม่วงก่อนนะคะ เทียนสีม่วงนะ มาเริ่มกันว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ บอกนะคะ คือมันกว้างนะ คือเอาเฉพาะคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ คุณอยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหมเท่านั้นนะคะ เราก็จะมาเปิดไพ่กัน ไม่ได้ระบุว่า คนคนนั้นจะเป็นใครนะคะ ใครก็ช่าง อันนี้คือเป็น general ทั่วไปเลยนะ เพราะมันกว้างจริงๆ เรื่องของความรักความรู้สึกคือมันเป็นอะไรที่ infinity มาก นะคะ โอเค ท่านใดที่เลือกอธิษฐานไพ่กองเทียนสีม่วงนะคะ สีม่วง นะคะ สีเหมือนสีเสื้อแม่หมอเนี่ยนะ คือเป็นสีแห่ง เป็นสีที่ดีในเรื่องของจักระนะคะ จักระทั้ง7นะ แล้วก็เป็นสีแห่ง เขาเรียกอะไรความสำเร็จอย่างนี้นะคะ สีม่วงไม่ใช่สีอกหักอย่างที่ใครๆคิดนะคะ นะ แล้วก็สีเงิน นะคะ สีเงินเป็น คือก็แล้วแต่ความเชื่อของคนนะคะ บางคนก็แบบว่าธาตุตัวเองตรงกับสีนี้ สีนำโชคคือสีอะไรของคุณ อันนี้แล้วแต่คุณจะคิด คุณชอบสีไหน คุณโดนใจสีไหน คุณเลือกได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เข้ากับดวงฉันหรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะ นะ เลือกเลยนะคะ หลับตาเลือกนึกถึงหน้าเขาคนนั้น บางคนไม่แทบไม่เคยเจอหน้าด้วยซ้ำนะคะ คุยกันทางเน็ต โอเคนะ มันเริ่มกันเลยนะคะ เขาคนนั้นของคุณที่คุณนึกถึงคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ อ้าว คนคนนั้นก็เป็นธาตุไฟด้วยแหละ มี passion ถ้าได้ลงมือทำอะไรแล้วไม่หยุดนิ่งนะคะ เขาตอนนี้เขาก็มีความไม่หยุดนิ่ง ในสถานการณ์ของเขานะคะ แม่หมอจะพูดไปเรื่อยๆตามที่ไพ่บอกนะคะ นะจะอ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นอะไรที่เหมือนรสดีคนออะไรอย่างนี้นะ Page of Pentacles นะคะ ก็ยังเหมือนคิดถึงอยู่ยังห่วงหาอยู่นะคะ เป็นเหมือนแบบว่า ก็จะดีนะ ถ้าได้ยินอะไรจากคุณบ้างอย่างนี้นะคะ นะ ก็บางทีก็อยากจะบอกคุณด้วยแหละว่าคิดถึงนะ อยากส่งข่าวนะ Queen ถือเหรียญ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่นะ 9 เหรียญนะคะ 9 เหรียญเป็นคนที่ร่าเริงอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์อบอุ่นอย่างนี้นะ ก็บ่งบอกได้ว่าเขาคิดถึง ไหม เขาคิดถึงช่วงเวลา คิดถึงคุณในความเป็นคุณ ความสดใสของคุณนะคะ ความอบอุ่นของคุณนี้นะ เขาคิดถึงนะคะ แอบส่องด้วยมีการแอบส่อง ก็ยังแอบส่องอยู่ยังสนใจคุณอยู่นะคะยังสนใจ นะคะก็ไม่รู้นะคะว่าเขาคนนั้นเป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรต่างๆนานาคือจะบอกว่าอันนี้ไม่ระบุสถานะความสัมพันธ์คือคุณนึกถึงใครคุณเข้ามาแล้วก็ฟังได้เลยนะคะไม่ระบุแล้วไม่ระบุเวลาด้วย Pick a card สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ คือคุณเข้ามาแล้วก็นึกถึงเลย โอเค เขาเป็นคนที่มี passion นะคะก็อยากได้ยินอะไรบ้างแหละในเรื่องของความอบอุ่นนะคะ ก็เหมือน ก็นึกถึงคุณอยู่นึกถึงความสดใส นึกถึงอะไรบางอย่างนะถ้าคุณเป็นคนธาตุดินก็จะโดดเด่นด้วยแล้วก็แอบส่องคุณอยู่นะคะ ก็เหมือนว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแอบส่องคุณเหมือนบางคนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่คุณก็เขามีการเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงสถานการณ์เนี้ย เหมือนเขาได้เริ่มต้นใหม่อะไรไปแล้วนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ เหมือนนับหนึ่งใหม่นะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาเริ่มต้นแบบนับหนึ่งใหม่นะคะ แล้วก็เหมือนมีไพ่พระขึ้นมานะคะเขาอาจจะนึกถึงคิดถึงคุณแล้วก็อยากแบบว่านึกถึงแต่สิ่งดีๆนึกถึงอยากให้อภัยหรือได้รับการให้อภัยนะคะบางทีนะก็เวลาที่เขานิ่งๆเย็นๆเขาก็จะนึกถึงคุณนะ Six of Wands นะคะ มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาของเขานะคะเหมือนเขาได้เจอใครสักคนหนึ่ง นะคะเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของเขาอ่ะเหมือนการเริ่มต้นในเรื่องของ ความรักของเขานะคะเหมือนการเริ่มต้นที่มี passion แล้วตรง โอเคมองจากไพ่ในลักษณะเนี้ยมองว่าเป็นเหมือน ใครสักคนที่เลิกความรักความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะถ้าคุณมาส่องเหมือนแฟนเก่าคุณหรือเปล่าคุณอยากรู้สถานการณ์หรือหลังจากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาได้เริ่มต้นใหม่ อะไรต่างๆนานาแล้วเขาก็มีการให้อภัยคุณเขาเริ่มต้นใหม่ มีรักใหม่ไปแล้วแต่บางทีเขาก็ส่องคุณอยู่นะคะส่องดูถึงความเขาก็ยังมีเมตตายังมีจิตใจที่ดีถึงคุณอยู่อะไรอย่างนี้นะคะถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่เขาคือได้เริ่มต้นแบบมี passion ไปแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นมันทำให้เขาเริ่มต้นไปแล้วนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ผ่านมาอย่างนี้นะ โอเค ขออีกหนึ่งใบ8ใบแล้วขออีก2ใบนะ ชาวกอง สีม่วง คนคนนี้นะคะนอกจากจะอยู่ในธาตุไฟแล้วยังมีความเป็นอยู่ใน อยู่ในความเป็นธาตุน้ำนะคะ เหมือนเขาได้เริ่มต้นใหม่กับใครที่เข้ามาเติมเต็มกับคนคนนั้นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมก็มันเป็นแค่อดีตไปแล้วนะคะเดี๋ยวนะก็ได้แค่มาส่องขออีกหนึ่งใบ นะคะเขาจบจริงๆมีการเดินแล้วมีการทิ้งจาก ความทุกข์ความเจ็บปวดที่ผ่านมาแล้วนะคะ โอเคนะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเขาก็ไม่เต็มใจดอก <laughs> เนื่องจากสถานการณ์มันเกิดขึ้นมันเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยนำพาเขาออกมาจากความไม่แน่นอนความทุกข์ตรงนั้นนะคะเขาก็ยังแบบว่ามี หวังว่าไปข้างหน้าแล้วจะดีกว่าเดิมมีสิ่งอะไรที่รอเขาอยู่อย่างนี้นะคะเหมือนยังมีความหวังอยู่บางทีใจก็ยังเจ็บปวดใจยังไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำแต่ก็ต้องไปนะคะประมาณนี้ โอเคนะคะนี่คือคนที่เลือก เทียนสีม่วงนะคะ จบแล้วนะเขาคิดถึงคุณไหมอะไรอย่างนี้ ต่อมานะคะ ต่อมาเรามาดูใครที่เลือกเทียน สีเงินนะคะสีบอลนะมาดูว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม หัวใจเขาเป็นยังไงอย่างนี้นะคะ มาส่อง ใช้เทียนส่องความรู้สึกของเขานะคะ แหมคอนเทนต์ดีมาก การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน คุณกับเขามีการเกิดอะไรขึ้นอย่างฉับพลันไปแล้ว นะคะน่าจะเป็นคนต่างชาติมีเป็นผู้ใหญ่ด้วย มีความรู้มีความสามารถหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ ก็ได้นะคะเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่คุณพ่อคุณพี่ชายหรือใครสักคนที่อยู่ในความเป็นฐานะสูง อยู่ในองค์กรระดับสูงอย่างนี้นะคะถ้าคุณดิวอยู่แล้วคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงี้ย นะคะมันจะเป็นเหมือนเทน้ำใหม่ออกคือตัวของเขาเอง ออกจากการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะแต่เขาก็ยังมีความ เหมือนความเศร้าความทุกข์เพิ่งจบไปอะไรอย่างนี้นะคะ นะแล้วมันก็ มี The Empress เข้ามา มันจะมีแบบความสดใสอะไรรอเขาอยู่มาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมดูซิ หลังจากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ คนคนนี้มั่นใจเลยเหมือนคนอยู่ไกลคุณนะคะคุณ อยู่ไกลคุณอยู่ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะวัฒนธรรมแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขามองไปข้างหน้าแล้วนะมองไปข้างหน้าแล้วนะ คิดถึงอยู่ค่ะ ยังคิดถึงบางทีก็ยังรู้สึกแบบว่าติดอยู่ในพันธนาการอยู่ในห้วงของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นะคะยังนอนจมกองดาบยังเจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะความรักครั้งเก่าเหมือนเขาก็โดนมาเยอะนะ The Wheel of Fortune นะคะมันแต่ ชะตาในเรื่องของ กงวงล้อของโชคชะตามันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะมันก็มีเข้ามาเปลี่ยนแปลง แล้วก็เข้ามาเริ่มต้นนะคะมองไปข้างหน้านะคะซึ่งตอนนี้เขาจะล้มแล้วก็เจ็บปวดอยู่แต่ว่ามันไม่มีอะไรหยุดยั้งอ่ะคุณถึงเจ็บปวดอยู่ก็จริงนะ คิดถึงคุณไหมถามว่าก็ยังคิดถึงอยู่เพราะนอนจมกองดาบอยู่ แต่ว่าวง The Wheel of Fortune เขาเข้ามาเหมือนเขาก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้นะคะ นะแต่หัวข้อนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าจะกลับมาไหมคนละหัวข้อกับ คนละวิดีโอนะอันนี้แค่ความรู้สึกของเขาที่คุณอยากรู้ โอเค เขาจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะได้เริ่มต้นใหม่ถามว่าคิดถึงไหมตอนนี้ยังเจ็บปวดอยู่นะคะจากการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือใครคนนั้นของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรที่ไกลแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นกับธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟด้วยซ้ำนะคะคนคนนั้นของคุณนะ เหมือนแต่ตอนนี้ยังเจ็บปวดอยู่เจ็บปวดจาก เหตุการณ์ที่ มันเกิดขึ้นนะคะความรักที่ไม่แข็งแรงความรักที่ unhealthy บางทียังนอนจมกองดาบนอนจมความเจ็บปวดมืดแปดด้านมองไม่เห็นทางออกอยู่นะคะแต่การเปลี่ยนแปลงเข้ามามันจะทำให้เขาได้ลุกขึ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วก็โอเคในบั้นปลายเขาอยู่นะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมเขาก็คิดถึงนั่นแหละแต่ก็ยังเจ็บปวดอยู่ต้องใช้เวลาเยียวยานะคะ โอเค กองที่2นะคะ จบแล้วต่อมาเรามาดูกองที่3ใครที่เลือกสีส้มเขียนสีส้มส่องหัวใจของใครคนนั้นว่าคิดถึงคุณไหม นะคะเขาคิดถึงคุณไหมนะคะหัวข้อ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะเดี๋ยวเราจะรู้กันไม่ว่าจะเป็น ไม่ได้จำกัดสถานะแล้วกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร คิดถึงค่ะ ยังมองเห็นสิ่งที่เคยทำร่วมกันยังมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคือยังนั่งก้มมองอยู่ถึงความหลังที่เคยมีกับคุณเคยเจอคุณเคยรู้สึกกับคุณอยู่นะคะคิดถึง นะคะแล้วก็เขาเนี่ยสันโดษช่วงนี้เขาเป็นเวลาที่ เย็นชาเก็บตัวนะคะ แล้วก็เศร้าน่าสงสารจังเลยเขาเศร้ามากมีเดอะมูนด้วยซ้ำนะคะคอตกเก็บตัวแล้วก็เย็นชาแบบว่าเดียวดายแล้วก็อยู่ในความมืดมนนะคะโศกเศร้าเสียใจอยู่ นะคะเขาคนนั้นนะตอนนี้ เสียใจ เดินออกจากความสัมพันธ์มาด้วยซ้ำเจ็บปวดมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการโดนทำอะไรลับหลังหรือว่าการถูกทอดทิ้งมาการโดนทำร้ายทั้งจิตใจทั้งร่างกายหรือต่างๆนานานะคะที่เขาอพยพตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเจ็บปวดนะ เขายังเจ็บปวดอยู่เต็มๆไหนกองนี้กองสีส้มเทียนสีส้มนะคะ กองนี้จะชัดเจนมากว่ายังเจ็บมากจริงๆนะคะ ยังมืดมนอยู่ยังไม่รู้ว่า จะหาทางออกยังไงกับชีวิตอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาก็ยังมีความหวังนะคือเขากล้าที่จะเดินออกมาแล้วนะคะ เห็นชัดไหมอะ ไพ่ของกองนี้บ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึกของเขาเยอะมากนะคะเพราะเหมือนแบบ ส่องได้ดีจริงๆเห็นว่ามีความเศร้ามาก เหมือนเขาอะ สู้กับอะไรบางอย่างมันเป็นช่วงเวลาที่ เขาต้องต่อสู้กับสิ่งที่หนักๆเขาทำงานหนักหรือเขาก็ต้องต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆที่มันวุ่นวายนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่มืดแปดด้านของเขา หรือสิ่งที่ผ่านมามันเหน็ดเหนื่อยซะเหลือเกินนะคะสิ่งที่เขาต้องดีลอยู่นะตอนนี้มันเหนื่อยต้องต่อสู้กับสิงโตอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีอารมณ์ deep down อยู่นะคะเป็นเหมือนแบบว่า อารมณ์คุณแม่ตั้งท้องอ่ะอารมณ์แบบว่าบางทีก็ ขึ้นขึ้นลงลงเศร้าๆนะคะอยู่ในแบบว่าความ อยู่บน บัลลังก์ที่อยู่บนน้ำนะคะยังมีอารมณ์ที่ บางครั้งก็เหงาเศร้านะอุ้ย แต่ เขาจะได้ตัดสินใจโดยใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ นะเพื่อที่จะนำพาตัวเอง นะคะแต่ยังเจ็บปวดอยู่นั่นแหละ อีก2ใบนะคะ คนคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า อยู่ในอารมณ์ของธาตุน้ำมากเลยนะคะเซนซิทีฟมากแล้วก็เขามี sense ด้วย sensitive ไม่พอแล้วแบบอารมณ์ยังแบบเป็นคนที่โรแมนติกนะคะทุ่มเทถ้าเจออะไรปุ๊บแล้วเขาจะ down มากอย่างนี้นะคะ นะแต่เขาก็มี sense นะคะเป็นเหมือน อะไรจะบอกเขาให้เขารู้อย่างนี้แหละ เขานึกถึงคุณนะคะคิดถึงคุณนะ สามเหรียญนะคะ จบสุดท้ายพอดี มันจะมีการทำอะไรบางอย่าง ข้อตกลงบางอย่าง สิ่งที่เขาต้องเลือกแต่เลือกไม่ได้ แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่หนักๆอยู่นะคะ แต่จะต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จะทำอะไรบางอย่างโดยใช้เซนส์ของเขานะคะ ในการทำข้อเสนอข้อตกลงอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ แต่เราไม่รู้เหมือนกัน โอเค ครบ10ใบแล้ว ความรู้สึกคนนี้เศร้ามาก คิดถึงมากนะคะ เศร้าคิดถึงเจ็บปวดมากนะคะ อยากให้คุณรู้ แค่นี้นะ ทั้ง3กองก็ได้จบไปแล้ว เขาคิดถึงคุณไหม อารมณ์เขาตอนนี้นะคะ ก็คิดถึงเจ็บ น่าจะบอกโดยรวมๆว่า คิดถึงนะคะ แต่เจ็บปวดนั่นแหละ โอเคนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอนเทนต์ ขอบคุณมากๆสำหรับการให้กำลังใจทุกคลิปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้แม่หมอนะ <laughs> แล้วก็ยังไง คอมเมนต์ด้วยนะ แม่นไม่แม่น ชอบไม่ชอบนะคะ แล้วใครอยากเสนอไอเดียหัวข้ออะไรตามสบายเลยค่ะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคนะ ให้ถือซะว่าช่องนี้เป็นอีกหนึ่งช่องนะคะสำหรับการระบายสำหรับการพูดคุยกัน หรือแม้แต่กระทั่งไม่ใช่แค่การดูดวงอย่างเดียวนะคะ คุณพูดคุยอะไรก็ได้ เหมือนแบบไม่ใช่ศาลาพักใจนะ เป็นเหมือนเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรกัน อย่างนี้ดีกว่านะคะ มีอะไรก็มา support ให้กำลังใจกัน บางคนเห็นคอมเมนต์แล้วก็ไปปลอบใจกัน น่ารักมาก อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ